แนะนำ 6 อันดับมือถือมือ 2 ในงบ 1,000 กว่าบาท ปลายปี 2023 มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง รุ่นแรกหรืออันดับที่ 6 ของวันนี้จะเป็น huawei Y5 2019 จุดเด่นก็คือจอขนาดเล็กแค่ 5.71 นิ้ว ความละเอียด HD Plus CPU MediaTek Helio A22 เริ่มต้นด้วย RAM 2 GB หน่วยความจำ 16 GB กล้องหลัง 8 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าไม่มีระบบสแกนนิ้ว แบต 3,000 กับ 20 มิลลิแอมป์ราคาโคตรถูกแค่ 1,250 บาท ราคา 1,000 บาท ก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลย ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ในราคานี้ไม่มีขายแน่นอน ราคาถูกมากเท่าที่เห็นก็ 1,700 ถึง 1,800 บาท แต่ไม่รองรับ 4G ใช้งานได้แค่ 3G ถ้าไม่ติดว่าเป็นเครื่องมือ 2 สเปคนี้ราคานี้บอกเลยว่าจะเป็นตัวเลือกที่โคตรคุ้มเลย ส่วนตัวรู้สึกเสียดายที่ได้แรมแค่2 กิกและความจำ 16 กิก คงจะไม่พอกับการใช้งานแน่นอน อันดับที่ 5 Infinix Hot 8 จุดเด่นก็คือจอขนาดใหญ่ 6.6 นิ้ว ความละเอียด HD Plus CPU MediaTek Helio A22 RAM 2 GB หน่วยความจำเยอะขึ้นมาหน่อยเป็น 32 กิกกล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 13 ล้าน กล้องวัดระยะ 2 ล้าน และกล้อง AI กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีระบบสแกนนิ้วที่ด้านหลัง แบตเยอะถึง 5,000 มิลลิแอมป์แถมยังมีราคามือ 2 แค่ 1,359 บาท ก็เป็นรุ่นที่คุ้มแล้วก็น่าใช้มากๆเลย ถ้าเอาไว้ใช้งานแบบจริงจังหน่อย ใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน รุ่นนี้จะน่าสนใจกว่าอันดับที่ 6 เยอะมากๆ เพราะจอใหญ่ขึ้นแบตเยอะขึ้นรองรับ 4G เหมือนเดิม มีสแกนนิ้ว มีสแกนใบหน้า และที่สำคัญก็คือความจำเยอะขึ้นเป็น 32 กิก น่าจะเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป อันดับที่ 4 จะเป็น Samsung Galaxy A01 จุดเด่นก็คือจอเล็กแค่ 5.7 นิ้ว ความละเอียด HD Plus CPU Snapdragon 439 RAM 2 กิกหน่วยความจำ 16 กิกกล้องหลังคู่ ตัวหลัก 13 ล้าน ตัวที่ 2 ความละเอียด 2 ล้าน พิกเซลกล้องหน้า 5 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า ไม่มีระบบสแกนนิ้ว แบต 3,000 มิลลิแอมป์ราคาโคตรถูกแค่ 1,290 บาท ถ้าอยากได้แบรนด์ดัง รองรับ 4G ใช้งานทั่วไปได้ และคิดว่า 16 กิกเพียงพอกับการใช้งานรุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ ราคาถูกลงจากอันดับที่ 5 เล็กน้อย แต่สเปคหลาย ๆ อย่างก็ลดลงเยอะเหมือนกัน ทั้งจอเล็กลงความจำน้อยลงแบตน้อยลง และไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ อันดับที่ 3 huawei Y6 2019 จุดเด่นก็คือจอ 6.09 นิ้ว ความละเอียด HD Plus CPU MediaTek Helio A22 RAM 2 GB ความจำ 32 GB กล้องหลัง 13 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีระบบสแกนนิ้วที่ด้านหลัง แบต 3,020 มิลลิแอมป์ราคาแพงขึ้นมาหน่อย เป็น 1,585 บาท ถ้าเทียบกับการดีไซน์ที่ยังดูทันสมัย มีระบบสแกนนิ้วรองรับ 4G ใช้งานทั่วไปได้ในปัจจุบัน และความจำเยอะขึ้นเป็น 32 กิก ราคานี้ สเปคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากๆ ถ้าชอบ huawei เน้นการใช้งานทั่วไป ไม่ได้ต้องการมือถือไปเล่นเกม ไม่ติดว่าเป็นเครื่องมือสอง เน้นการใช้งานจริงมากกว่า และเน้นสเปคภายในเน้นความคุ้มค่า รวมถึงราคาถูก ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย อันดับที่ 2 ของเราในวันนี้ก็จะเป็น Samsung Galaxy A10 จุดเด่นคือจอ 6.2 นิ้ว ความละเอียด HD Plus CPU 8 Core อย่าง Exynos 7884 เริ่มต้นด้วย RAM แค่2 กิก ความจำ 32 กิก กล้องหลัง 13 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าไม่มีระบบสแกนนิ้ว แบต 3,400 มิลลิแอมป์เครื่องมือ 2 ราคา 1,376 บาท ถ้าต้องการมือถือมือ 2 ของแบรนด์ดัง อยากได้จอใหญ่ความจำเยอะใช้งานทั่วไปได้รองรับ 4G และฟีเจอร์ค่อนข้างครบก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ความลื่นไหลอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมาย เพียงพอแค่กับการใช้งานทั่วไป ไม่ได้เหมาะกับการเอามาเล่นเกม แต่สเปคนี้ราคานี้ก็หาจากมือหนึ่งไม่ได้แน่นอน รุ่นสุดท้ายหรืออันดับที่ 1 ของวันนี้จะเป็น Huawei Y6h ความคิดเห็นส่วนตัวคือผมชอบรุ่นนี้มากที่สุดเลย มากับจุดเด่นด้วยจอ 6.09 นิ้ว ความละเอียด HD Plus CPU MediaTek Helio P35 RAM 3 GB ความจำ 64 กิก กล้องหลัง 13 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ด้านหลัง แบต 3,020 มิลลิแอมป์ราคาถูกมากๆ แค่ 1,299 บาท ราคานี้สเปคนี้การดีไซน์แบบนี้ บอกได้คำเดียวว่ารีบไปซื้อได้เลย บางร้านอาจจะขายแพงกว่า แต่โดยรวมก็ไม่ได้ห่างกันมากมายหลักร้อย200 บาท ถ้าอยากได้มือ 2 ที่ยังใช้งานได้ รองรับ 4G แรมเยอะความจำเยอะจอค่อนข้างใหญ่มีระบบสแกนนิ้ว และมีความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไป รวมถึงมีราคาถูกมากๆ และการดีไซน์ก็ยังดูดียังดูค่อนข้างทันสมัยก็ไปซื้อรุ่นนี้ให้ด่วนเลย งบ 1,000 บาท ผมชอบรุ่นนี้มากที่สุดเลย ถ้าไม่ติดว่าเป็นเครื่องมือ 2 ไม่ติดว่าเปิดตัวออกมาค่อนข้างนาน หรือเน้นการใช้งานจริง เน้นการใช้งานทั่วไป ขอแค่เพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เน้นประหยัดงบ รุ่นนี้จะน่าสนใจมากๆ สนใจรุ่นไหนตามห้างหรือว่าศูนย์บริการไม่มีขายแน่นอน ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์หรือว่าไม่ได้รับเงินจากร้านไหนจากใคร แต่เพื่อความปลอดภัยของคนดู เพื่อไม่ให้คนดูโดนหลอกหรือว่าโดนโกงก็จะเอาลิงก์ของร้านค้าที่เขาขายของจริง ส่งของจริง มาแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ก่อนหน้านี้ผมก็เคยสั่งมา 2 เครื่อง Huawei Y9 2019 แล้วก็ vivo Y85 แต่จะมีราคาประมาณเกือบๆ 2,000 บาท ใครสนใจก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ถ้าไม่เอาลิงก์มาแปะไว้ให้ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเม้นด่าผมว่าทำคลิปมั่วๆ ไม่มีขายจริง ก่อนจะจบคลิปก็ขอ1ไลค์1แชร์และ1 Subscribe ให้ด้วยจะดีใจมากๆเลย หวังว่าจะไม่ขอเยอะจนเกินไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม